สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ต้นตอหายนะที่นำมาซึ่งความขัดแย้งทั่วโลก เปิดเรื่อง ดึงดูดความสนใจด้วยข้อเท็จที่น่าทึ่ง ลองจินตนาการถึงโลกที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ โลกที่เต็มไปด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีใหม่ๆ อากาศยานเริ่มโบยบินไปบนท้องฟ้า รถไฟไอน้ำวิ่งฉิวข้ามทวีป โทรศัพท์เชื่อมโยงผู้คนเข้าหากันทั่วโลก ผู้คนเฉลิมฉลองยุคแห่งสันติภาพ และความเจริญรุ่งเรืองที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ภายใต้เปลือกนอกอันงดงามนี้ มีรอยร้าวที่มองไม่เห็นกำลังก่อตัวขึ้น เงาแห่งความขัดแย้งกำลังคืบคลานเข้ามา และในอีกไม่กี่ปีต่อมา โลกจะพบว่าตัวเองกำลังจมดิ่งลงสู่หายนะครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยเผชิญ นั่นคือสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งไม่เพียงแต่ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายล้านคน แต่ยังพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล ภูมิหลัง สถานการณ์ก่อนเหตุการณ์สำคัญ ก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ยุโรปอยู่ในภาวะที่เปราะบางอย่างยิ่ง เต็มไปด้วยความตึงเครียดทางการเมือง และการแข่งขันกันอย่างดุเดือดระหว่างมหาอำนาจต่างๆ ความรู้สึกชาตินิยมที่รุนแรงได้ปลุกเร้าให้แต่ละชาติเชื่อมั่นในความเหนือกว่าของตนเอง และพร้อมที่จะปกป้องศักดิ์ศรีของชาติด้วยทุกวิถีทาง ระบบพันธมิตรที่ซับซ้อนได้ถูกสร้างขึ้นอย่างลับๆ ทำให้แต่ละชาติพัวพันกันเป็นใยแมงมุม หากประเทศหนึ่งเกิดความขัดแย้ง อีกประเทศที่เกี่ยวข้องก็จะถูกดึงเข้ามาในวงจรของสงครามด้วยกัน เยอรมนีภายใต้การนำของจักรพรรดิวิลเฮล์มที่สอง มีความทะเยอทะยานที่จะเป็นมหาอำนาจโลก ต้องการขยายอิทธิพลและสร้างกองทัพที่แข็งแกร่ง ขณะเดียวกันจักรวรรดิออสเตรียฮังการีซึ่งเป็นจักรวรรดิที่ใหญ่และหลากหลายเชื้อชาติกำลังเผชิญกับปัญหาความไม่สงบภายในจากกลุ่มชาตินิยมต่างๆ โดยเฉพาะในภูมิภาคบอลข่าน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งทางชาติพันธุ์และผลประโยชน์ของมหาอำนาจ นอกนั้นแล้วยังมีจักรวรรดิรัสเซีย ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากในภูมิภาคบอลข่าน และฝรั่งเศสที่ยังคงจดจำความพ่ายแพ้ต่อเยอรมนีในสงครามฝรั่งเศสเมื่อหลายสิบปีก่อน และต้องการทวงคืนดินแดนอัลซาสลอแรนที่เสียไป นอกนั้นแล้วจักรวรรดิอังกฤษยังคงเป็นมหาอำนาจทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ และมีอาณานิคมทั่วโลก แต่ก็รู้สึกถึงภัยคุกคามจากกองทัพเรือที่เติบโตอย่างรวดเร็วของเยอรมนี ท่ามกลางความตึงเครียดนี้ ภูมิภาคบอลข่านได้รับขนานนามว่า ดินปืนแห่งยุโรป ซึ่งพร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อ ความไม่พอใจของชาวเซิร์บต่อการปกครองของออสเตรียฮังการีนั้นรุนแรงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อออสเตรียฮังการีผนวกดินแดนบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาเข้ามาในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปด ชาวเซิร์บมองว่าดินแดนเหล่านี้ควรจะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเซอร์เบียที่ใหญ่ขึ้น รัสเซียในฐานะผู้ปกป้องชาวสลาฟก็ให้การสนับสนุนเซอร์เบียอย่างแข็งขัน ซึ่งยิ่งทำให้ความขัดแย้งระหว่างออสเตรียฮังการีและเซอร์เบียทวีความรุนแรงมากขึ้น เหตุการณ์หลักอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นตามลำดับเวลา จุดชนวนที่นำไปสู่หายนะอันใหญ่หลวงนี้ คือการลอบปลงพระชนม์อาร์ชดิวฟรานซ์เฟอร์ดินานด์รัชทายาทแห่งราชบัลลังก์ออสเตรียฮังการี และพระชายา ในขณะที่ทั้งสองพระองค์ เสด็จเยือนเมืองซาราเยโว เมืองหลวงของบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ผู้ลอบปลงพระชนม์คือกัฟริโล ปรินซิป สมาชิกของกลุ่มชาตินิยมชาวเซิร์บ ชื่อ Black Hand ซึ่งมีเป้าหมายในการปลดปล่อยชาวเซิร์บภายใต้การปกครองของออสเตรียฮังการี เหตุการณ์นี้ถูกมองว่าก้าวร้าวที่ยอมรับไม่ได้โดยรัฐบาลออสเตรียฮังการี รัฐบาลออสเตรียฮังการีซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากเยอรมนี ที่เรียกกันว่าเช็คเปล่าหรือ blank check ได้ยื่นคำขาดที่รุนแรงและไม่สามารถยอมรับได้ต่อเซอร์เบีย คำขาดนี้มีข้อเรียกร้องหลายประการ รวมถึงการอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ออสเตรียฮังการีเข้ามาสืบสวนการลอบปลงพระชนม์ในเซอร์เบีย ซึ่งเซอร์เบียปฏิเสธเพราะมองว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของตน เมื่อเซอร์เบียไม่สามารถยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดของคำขาดได้ ออสเตรียฮังการีจึงประกาศสงครามกับเซอร์เบียในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ นี่คือการเริ่มต้นของหายนะ ทันทีที่สงครามเริ่มต้นขึ้น ระบบพันธมิตรก็เริ่มทำงาน สหพันธรัฐรัสเซียซึ่งให้การสนับสนุนเซอร์เบียได้ระดมพลเพื่อปกป้องเซอร์เบีย เยอรมนีซึ่งเป็นพันธมิตรของออสเตรียฮังการีได้ประกาศสงครามกับรัสเซียในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ และตามมาด้วยการประกาศสงครามกับฝรั่งเศส พันธมิตรของรัสเซียในวันที่ สาม สิงหาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ แผนการสงครามของเยอรมนีที่รู้จักกันในชื่อแผนชาลีเฟนถูกนำมาใช้ แผนนี้มีเป้าหมายที่จะเอาชนะฝรั่งเศสอย่างรวดเร็ว โดยการบุกผ่านเบลเยียมซึ่งเป็นประเทศที่เป็นกลาง ก่อนที่จะหันไปเผชิญหน้ากับรัสเซียที่ใหญ่กว่า และจะใช้เวลาในการระดมพล แผนการนี้ทำให้สหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันความเป็นกลางของเบลเยียม ต้องประกาศสงครามกับเยอรมนีในวันที่ สี่ สิงหาคม คศ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หรือที่ในขณะนั้นเรียกว่า มหาสงคราม The Great War ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการ ทหารหลายล้านคนถูกเกณฑ์เข้าประจำการ และส่งไปยังแนวหน้าอย่างรวดเร็ว สิ่งที่คาดกันว่าจะเป็นสงครามที่รวดเร็วและจบลงอย่างง่ายดาย กลับกลายเป็นหายนะที่ยืดเยื้อและนองเลือด ในช่วงต้นของสงคราม ฝ่ายอักษรกลาง Central Powers ประกอบด้วยเยอรมนี ออสเตรียฮังการี จักรวรรดิออตโตมัน และบัลแกเรีย ส่วนฝ่ายสัมพันธมิตร Allied Powers ประกอบด้วยฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร รัสเซีย อิตาลี ซึ่งเข้าร่วมในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า สหรัฐอเมริกา ซึ่งเข้าร่วมในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด และอีกหลายประเทศ แนวรบหลักๆ ที่สำคัญคือ แนวรบด้านตะวันตก Western Front ซึ่งเป็นการสู้รบระหว่างเยอรมนีกับฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักร และแนวรบด้านตะวันออก Eastern Front ซึ่งเป็นการสู้รบระหว่างเยอรมนีและออสเตรียฮังการีกับรัสเซีย สงครามในแนวรบด้านตะวันตกได้กลายเป็นสงครามสนามผละ Trench Warfare ที่โหดร้ายและนองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์ กองทัพทั้งสองฝ่ายขุดสนามผละลึกเป็นระยะทางหลายร้อยไมล์ ตั้งแต่ชายฝั่งทะเลเหนือของเบลเยียม ไปจนถึงพรมแดนสวิตเซอร์แลนด์ ทหารต้องอยู่อาศัยในสภาพที่สกปรก อดอยาก และเต็มไปด้วยโรคระบาด การโจมตีแต่ละครั้งมักจะต้องแลกมาด้วยชีวิตทหารหลายพันนาย เพื่อที่จะได้ดินแดนมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น ปืนกล ปืนใหญ่ แก๊สพิษ รถถัง และเครื่องบิน ได้ถูกนำมาใช้ในสนามรบ ซึ่งยิ่งทำให้ความโหดร้ายของสงครามทวีความรุนแรงขึ้น ในแนวรบด้านตะวันออก แม้จะมีการเคลื่อนพลมากขึ้น แต่ก็ยังคงมีการสู้รบที่หนักหน่วงเช่นกัน รัสเซียซึ่งมีกำลังพลจำนวนมาก แต่ขาดแคลนยุทธและอุปกรณ์ที่ทันสมัย ได้รับความสูญเสียอย่างหนักต่อกองทัพเยอรมันและออสเตรียฮังการี ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เกิดการปฏิวัติรัสเซียขึ้น ทำให้รัสเซียถอนตัวออกจากสงคราม โดยลงนามในสนธิสัญญาเบรสต์ลิตอฟสก์ Treaty of Brest-Litovsk กับฝ่ายอักษรกลาง การเข้าร่วมสงครามของสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงคราม ด้วยทรัพยากรทางอุตสาหกรรม และกำลังพลที่มหาศาล สหรัฐอเมริกาได้ให้การสนับสนุนฝ่ายสัมพันธมิตรอย่างมาก จนในที่สุดฝ่ายอักษรกลางก็เริ่มอ่อนกำลังลง หลังจากการรุกครั้งสุดท้ายที่ล้มเหลวของเยอรมนีในฤดูใบไม้ผลิปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด และการรุกตอบโต้ของฝ่ายสัมพันธมิตร กองทัพเยอรมันก็เริ่มแตกพ่าย ฝ่ายอักษรกลางทยอยยอมจำนน ออสเตรียล่มสลาย จักรวรรดิออตโตมันยอมจำนน และสุดท้ายเยอรมนีก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ โดยลงนามในเอกสารสงบศึก อาร์มิสทิส ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน คศ หนึ่งเเก้าหนึ่งแปด ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง บุคคลสำคัญ แนะนำตัวละครที่มีบทบาทหลัก สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ซับซ้อน ซึ่งมีบุคคลจำนวนมากเข้ามามีบทบาทสำคัญ เราจะกล่าวถึงบางท่านที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อเหตุการณ์นี้ คระทับจักรพรรดิวิลเฮมที่สองแห่งเยอรมนี เป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิเยอรมันในช่วงสงคราม ทรงมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจที่นำไปสู่สงคราม และทรงปรารถนาให้เยอรมนีเป็นมหาอำนาจโลก ทรงเป็นผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดในการดำเนินนโยบายต่างประเทศและการทหารของเยอรมนี อาร์ชดิวค์ฟรานซ์เฟอร์ดินานด์รัชทายาทแห่งราชบัลลังก์ออสเตรียฮังการี การลอบปลงพระชนม์พระองค์ในซาราเยโว ถือเป็นชนวนที่จุดประกายสงคราม กัฟริโลปรินซิป ชายหนุ่มชาวเซิร์บหัวรุนแรง ผู้ลงมือลอบปลงพระชนม์อาร์ชดิวค์ฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ การกระทำของเขาเพียงลำพัง ได้ก่อให้เกิดผลกระทบระดับโลก จักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟที่หนึ่งแห่งออสเตรีย จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิที่กำลังจะล่มสลาย และเป็นผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจอันยากลำบาก ในการตอบโต้การลอบปลงพระชนม์ นายพลพอลฟอนฮินเดนบูร์กและนายพลเอริชลูเดนดอฟ สองนายพลผู้ทรงอิทธิพลของเยอรมนี ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการบัญชาการทหารในช่วงสงคราม มีอิทธิพลอย่างมากต่อการตัดสินใจทางยุทธศาสตร์ของเยอรมนี ประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสันแห่งสหรัฐอเมริกา ผู้นำสหรัฐอเมริกาในช่วงสงคราม ทรงลังเลที่จะเข้าร่วมสงครามในตอนแรก แต่ท้ายที่สุดก็ตัดสินใจนำพาสหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด และมีบทบาทสำคัญในการเจรจาสันติภาพหลังสงคราม นายคระพัฒเดวิดลอยจอร์จแห่งสหราชอาณาจักร ผู้นำสหราชอาณาจักรในช่วงท้ายของสงคราม มีบทบาทสำคัญในการเจรจาสนธิสัญญาแวร์ซาย นายคระทัตจอร์จเคลมองโซแห่งฝรั่งเศส ผู้นำฝรั่งเศสในช่วงสงคราม เป็นผู้ที่ต้องการลงโทษเยอรมนีอย่างรุนแรงหลังสงคราม บุคคลเหล่านี้ถึงแม้จะมาจากหลายชาติหลายฝ่าย และมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน แต่การตัดสินใจและการกระทำของพวกเขา มีผลต่อทิศทางและผลลัพธ์ของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอย่างมหาศาล ผลกระทบ เหตุการณ์นี้ส่งผลต่อโลกอย่างไร สงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่ใช่แค่การสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินมหาศาล แต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อโลกในหลายมิติ การสูญเสียชีวิตและความเสียหาย ประมาณการผู้เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอยู่ที่ประมาณ สิบหก ล้านคน ทั้งทหารและพลเรือน ความสูญเสียนี้เป็นประวัติการณ์ไม่เคยมีสงครามครั้งใดในอดีตที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากขนาดนี้ ความเสียหายทางกายภาพต่อโครงสร้างพื้นฐาน เมือง และเศรษฐกิจของหลายประเทศในยุโรปนั้นมหาศาล การล่มสลายของจักรวรรดิ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนำไปสู่การล่มสลายของจักรวรรดิใหญ่ๆ ที่เคยมีอำนาจมายาวนาน ได้แก่ จักรวรรดิออสเตรียฮังการี จักรวรรดิออตโตมัน จักรวรรดิรัสเซีย และจักรวรรดิเยอรมัน การล่มสลายเหล่านี้ได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแผนที่ทางการเมืองของยุโรปและตะวันออกกลางอย่างสิ้นเชิง การเกิดขึ้นของรัฐชาติใหม่ จากการล่มสลายของจักรวรรดิได้มีการก่อตั้งรัฐชาติใหม่ๆขึ้นมากมาย เช่น โปแลนด์ เชโกสโลวาเกีย ยูโกสลาเวีย ฟินแลนด์ ลัตเวีย ลิทัวเนีย เอสโตเนีย และประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคยุโรปตะวันออกและบอลข่าน การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม เศรษฐกิจของหลายประเทศยุโรปได้รับผลกระทบอย่างหนัก หลายประเทศต้องกู้ยืมเงินจำนวนมาก สังคมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ผู้หญิงมีบทบาทมากขึ้นในภาคแรงงาน เนื่องจากผู้ชายจำนวนมากต้องออกไปรบ ความรู้สึกชาตินิยมที่รุนแรงถูกจุดประกายขึ้นมา และความขุ่นเคืองใจที่เกิดจากสนธิสัญญาแวร์ซายน์ได้กลายเป็นเชื้อไฟสำหรับความขัดแย้งในอนาคต การกำเนิดของเทคโนโลยีใหม่ๆ สงครามได้เร่งการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับทางทหาร เช่น อาวุธเคมี รถถัง เครื่องบินรบ เรือดำน้ำ และเรือดำน้ำ และเทคนิคทางการแพทย์ ผลกระทบต่อรัสเซียและการปฏิวัติบอลเชวิก การเข้าร่วมสงครามของรัสเซีย ซึ่งนำไปสู่ความสูญเสียอย่างหนัก ได้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการปฏิวัติรัสเซียในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด และการขึ้นสู่อำนาจของพรรคบอลเชวิก นำไปสู่การก่อตั้งสหภาพโซเวียต ซึ่งมีอิทธิพลต่อการเมืองโลกตลอดศตวรรษที่ ยี่สิบ บทบาทของสหรัฐอเมริกา สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นจุดที่สหรัฐอเมริกาได้ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกอย่างแท้จริง ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ การทหาร และการเมือง เงื่อนไขสู่สงครามโลกครั้งที่สอง แม้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งจะจบลง แต่เงื่อนไขที่เกิดขึ้นจากการเจรจาสันติภาพ โดยเฉพาะสนธิสัญญาแวร์ซายน์ที่มีบทลงโทษที่รุนแรงต่อเยอรมนี ได้สร้างความขุ่นเคือง และเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การพังงาดขึ้นของลัทธินาซี และการประทุของสงครามโลกครั้งที่สองในอีก ยี่สิบ ปีต่อมา บทเรียน สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นบทเรียนอันคำคืนที่สะท้อนถึงความเปราะบางของสันติภาพ และอันตรายของความทะเยอทะยานที่ไร้การควบคุม สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากหายนะครั้งนี้มีมากมาย อันตรายของระบบพันธมิตร ระบบพันธมิตรที่ซับซ้อนและไม่โปร่งใสนั้น สามารถดึงประเทศต่างๆ เข้าสู่สงครามได้โดยง่ายดาย แม้ว่าความขัดแย้งเริ่มต้นจะจำกัดวง แต่กลับลุกลามไปทั่วทวีปอย่างรวดเร็ว ความสำคัญของการทูตและการเจรจา สงครามครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าการขาดการสื่อสารที่เปิดเผย การขาดความยืดหยุ่นในการเจรจา และการยึดติดกับผลประโยชน์ของชาติมากเกินไป สามารถนำไปสู่หายนะที่หลีกเลี่ยงได้ ผลกระทบของชาตินิยมที่รุนแรง ความรู้สึกชาตินิยมที่เกินขอบเขต สามารถบดบังเหตุผล และปลุกเร้าให้ผู้คนพร้อมที่จะทำสงคราม เพื่ออุดมการณ์ของชาติ ซึ่งมักจะนำไปสู่ความเกลียดชังและความขัดแย้งที่ยาวนาน การเปลี่ยนแปลงของสงครามสมัยใหม่ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของสงครามที่ใช้อาวุธเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งทำให้การสูญเสียชีวิตและการทำลายล้างนั้นมหาศาลกว่าที่เคยเป็นมา ความสำคัญของสันติภาพที่ยั่งยืน การสร้างสันติภาพหลังสงครามต้องไม่ใช่แค่การยุติการสู้รบ แต่ต้องเป็นการสร้างความเข้าใจร่วมกัน การฟื้นฟูความไว้วางใจ และการแก้ไขปัญหาที่ต้นตออย่างแท้จริง สนธิสัญญาที่สร้างความขุ่นเคือง และกดขี่ฝ่ายแพ้ มักจะนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหม่ ความรับผิดชอบของผู้มีอำนาจ ผู้มีอำนาจตัดสินใจทางการเมืองและทางทหาร มีภาระความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงต่อชีวิตของผู้คน พวกเขาต้องใช้สติปัญญาและความรอบคอบในการตัดสินใจ เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามที่ทำลายล้าง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ชี้ให้เห็นถึงด้านมืดของมนุษยชาติ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นบทเรียนที่ทรงคุณค่า ซึ่งหากเราไม่เรียนรู้จากมัน เราก็อาจจะกำลังเดินซ้ำรอยประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดนั้นอีกครั้ง